สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดล่าสุดสดๆร้อนๆครับพี่น้องนะครับ แพรวพราวเนี่ยถึงกับฟิวส์ขาดนะครับ หลังจากที่เพจนาริตะโตเกียว เพิ่นโพสต์มาแบบซี่นะครับ บอกว่าแม่เทพเตือนเสมอว่าจะเอาหรอผู้ชายเด็กน้อยแบบนี้จะไม่มาเกาะเรากินหรอ แล้วจะไม่ทำให้เราเสียใจหรอ ผลสุดท้ายที่ออกมาก็เป็นไปตามที่แม่เทพพูด บทเรียนราคาแพงก่อนจะเลือกใครเป็นสามีคิดให้ดีก่อนป๊าดเพจนาริตะโตเกียวเนี่ยโพสต์มาแบบซี่ครับ ล่าสุดครับ แพรวพราวนะครับเพิ่นออกมาฟาดกับเดือดนะครับ แล้วก็บอกว่าเพจนาริตะนาริตะโตเกียว เป็นเพจปลอมสั่นพี่น้องนะครับ ล่าสุดเราก็โพสต์แล้วก็พร้อมกับแชร์โพสต์ของเพจนาริตะโตเกียวเนี่ยไปไว้ที่เพจเราครับพี่น้อง เราก็บอกว่าเตือนภัยปลอม อย่ามาสร้างประเด็นแอบอ้าง เอารูปสร้างเพจปลอม หยุดการกระทำซะ ขออยู่แบบเมาะเมาะแม่แม่เสาเถอะนายศาสตร์ป๊าดเราก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ แล้วก็พร้อมกับแขวนในส่วนของเพจนาริตะโตเกียวอยู่เพจเรากับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ เอฟ ซี เนี่ยก็งงนะครับว่า เอ๊ะสรุปแล้วเพจนาริตะโตเกียวเนี่ยเป็นเพจของใครกันแน่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เพจนี้เนี่ยออกมาแซะบอสบิ๊กแล้วก็ออกมาด่าบอสบิ๊กเนี่ยตลอดกับพี่น้องนะครับ แล้วมาเมื่อนี้เนี่ยอยู่ดีๆนะครับ ทางฝั่งของแพรวพราวบอกว่าเป็นเพจปลอมสั่นพี่น้องนะครับ เอา เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากนะครับในเพจของแพรวพราวนะครับ ต่างฝ่ายต่างสงสัยนะครับ บอกว่าจัง เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่าบอกเจ้าของแล้วหนึ่งปาดอีกคนหนึ่งก็บอกว่าเพจนี้เอาไว้ปั่น แล้วแชร์ให้คนเข้ามาอ่าน เห็นเพจนี้มานานมากๆแล้ว แต่ไม่มีใครแจ้งความเอาผิดกันแบบจริงๆจังๆนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าหัวเราะนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าฮ่าฮ่ามันหลุดออกมาแล้วนะภาพนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าช่วยกันกดรายงานและต้องไปแจ้งความด้วยเด้อจ้านะครับ บางคนก็บอกว่าบ่เชื่อนะครับว่าโอ้ยแม่นบ่น้อนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าตอนที่เขาด่าผู้ใหญ่บ้านไม่เห็นออกมาพูดแบบนี้ ตอนแซะตัวเองกลับออกมาพูดแบบนี้ป๊าด เอฟ ซี ก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะ ตอนนั้นน่ะเพจนี้นะแซะผู้ใหญ่บ้านคือบ่เห็นออกมาเว้า ส่วนมื้อนี้คือออกมาเว้าแบบซี่ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เนี่ยก็สงสัยนะครับ เอ๊ะ เพจนี้เป็นเพจของผู้ใดกันแน่ หรือว่าเป็นใคร ทำไมไม่มีใครไปแจ้งความนะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้เพจเจ้าของนั่นแหละรู้อยู่แก่ใจเสียงในหัวสั้นพี่น้อง บางท่านก็บอกว่านึกอยู่แล้วต้องมารูปแบบนี้ ปลอมแต่นานแล้วนะเพจนี้ อีกคนหนึ่งก็บอกว่ามันตรวจสอบได้นะว่าใครเป็นแอดมินนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าปลอมจริงแหละถ้าโพสต์แบบนี้ แต่ถ้าโพสต์ด่าอีกฝั่งไม่ปลอมนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกความจริงหรือแจ้งความหรือลงบันทึกประจำวันไว้ค่ะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจะได้มีหลักฐานนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่ารู้ว่าแอบอ้างก็ต้องฟ้องค่ะ อย่าปล่อยไว้ปาด อีกคนหนึ่งก็บอกว่าฟังคำพูดมานานแล้วดูแปลกๆนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าตำรวจไซเบอร์เพิ่นตรวจสอบได้เบิดว่าไผเป็นไผปาดพี่น้องนะครับ เอานั่นแหละครับ ในส่วนของแพรวพราวก็ออกมาบอกแล้วว่าเพจนาริตะโตเกียวเนี่ยเป็นเพจปลอมนะครับ เราเนี่ยบ่รู้เรื่องนะครับ พี่น้อง อันนี้ต้องลองเบิ่งว่าอาจจะเป็นอย่างไรแต่ว่า เอฟ ซี บางคนก็ก็ยังบ่เชื่อนะครับว่าเป็นเพจปลอมหรือว่ารู้เห็นเป็นใจหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะปลอมก็ได้ครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าเพจนี้ก็อยู่มานานหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีใครนะครับทำได้นะครับ แล้วก็มักแซะทั้งฝั่งของบอสบิ๊กตลอดประมาณนี้ครับพี่น้องแล้วเอาหนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่า ทุกท่านมีความเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากครับ คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ